สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผล ในบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม คลิปนี้ขออนุญาตนำพาญาติธรรมทุกท่าน และท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ไปกราบ พระสุปฏิปันโน ยอดพระทองคำ พระกรรมฐานอีกรูปหนึ่งกันครับ เพื่อเผยแผ่บารมีขององค์ท่าน และเพื่อเป็นข้อมูล ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ตามไปกราบไหว้ และทำบุญกับท่านได้อย่างสนิทใจครับ ท่านเป็นพระเถระเมืองแปดริ้ว เป็นพระเถระที่เปี่ยมไปด้วยวิปัสสนาญาณ และเวทวิทยาคม ทรงอารมณ์อยู่ในญาณเสมอเป็นพระปฏิบัติดีเคร่งครัดในพระธรรมวินัย พระอริยสงฆ์หลวงปู่รูปนี้คือ พระเดชพระคุณหลวงปู่ขันธ์ สิริวัณโณ เจ้าอาวาสวัดมงคลโสภิต อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา และยังดำรงตำแหน่ง ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบล ชั้นเอก ฝ่ายวิปัสสนาธุระ วัดของท่านอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ เมืองหลวงพ่อพุทธโสธรนี่เอง หลวงปู่ขันธ์ สิริวัณโณ ท่านสืบสายธรรมจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บุรพาจารย์สายพระป่า ถึงแม้น หลวงปู่ท่านจะเป็นพระสงฆ์ในฝ่ายมหานิกาย แต่หลวงปู่ขันมีความเชี่ยวชาญ วิปัสสนาธุระ เป็นอย่างยิ่ง ดังปรากฏว่า ได้รับพระราชทานพัดยศขาว และได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ในฝ่ายวิปัสสนาธุระ หลวงปู่ขันธ์ สิริวัณโณ ท่านถือธุดงควัตร เป็นไปอย่างอุกฤษ บุกป่าฝ่าดงไปทั่วประเทศ ตามแบบอย่างของพระธรรมยุต ปฏิบัติตามแบบอย่างบุรพาจารย์ สายพระป่าพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ฝากตัวกับศิษย์ของ สายพระอาจารย์มั่น เรียนด้านวิปัสสนากรรมฐาน รูปสำคัญสำคัญหลายรูป เช่นหลวงปู่ขาว วัดถ้ำกองเพล หลวงปู่เทศเทศลังสี วัดหินหมากเป้ง หลวงปู่ดูลอตุโร วัดบุรพาราม และยังธุดงค์ไปศึกษาวิปัสสนา กับท่านพุทธทาสภิกขุ ณ สวนโมกพราราม จังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกด้วย หลวงปู่ขันธ์ สิริวัณโณ ท่านเป็นพระเถราจารย์ ที่พระเดชพระคุณ พระพรหมสุทธี หรือเจ้าคุณสนอวัดสะเกต เจ้าคณะภาคสิบสอง ที่ให้ความเคารพเลื่อมใสศรัทธามาก กล่าวยกย่องหลวงปู่ขันธ์ สิริวัณโณท่านว่าเป็นพระแท้ควรค่าแก่การยกย่องรูปหนึ่ง หลวงปู่ขันธ์ สิริวัณโณ ท่านเป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่ เหมือนคนโบราณ ลักษณะคล้ายกับหลวงปู่สงฆ์ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย เทพเจ้าแห่งชุมพร และหลวงพ่ออ๋อง วัดไซบางขุนเทียน หลวงปู่ขันธ์ สิริวัณโณ ท่านเป็นพระอารมณ์ดี ทรงอารมณ์อยู่ในญาณ และภาวนารักษาอารมณ์อยู่เสมอๆ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของคนแปดริ้ว และสาธุชนโดยแท้ เรื่องราวบันทึกตำนานประวัติปฏิปทาของท่านนั้น จะมีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไร เชิญท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ เชิญครับ พระครูโสภิตมงคลการ หรือหลวงปู่ขันธ์ สิริวัณโณ พระเถระเมืองแปดริ้ว ได้รับการยกย่องว่าเคร่งครัดระเบียบวินัย ใส่ใจกรรมฐาน มีความเชี่ยวชาญวิทยาคมเป็นที่เลื่องลือ ปัจจุบันท่านสิริอายุ เก้าสิบแปด ปี พรรษา เจ็ดสิบแปด ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดมงคลโสภิต อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา และท่านยังเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลชั้นเอก หลวงปู่ขันธ์ สิริวัณโณ แม้นจะเป็นพระสงฆ์ในฝ่ายมหานิกาย แต่หลวงปู่ขันธ์มีความเชี่ยวชาญวิปัสสนาธุระเป็นยิ่งนัก ดังปรากฏว่าได้รับพระราชทานพัดยศขาว และได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในฝ่ายวิปัสสนาธุระ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวแปดริ้วโดยแท้ หลวงปู่ขันธ์ สิริวัณโณ ท่านเป็นคนมีรูปร่างสูงใหญ่ กระดูกแขนขายาวเหมือนคนโบราณ ลักษณะคล้ายกับหลวงปู่สงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย เทพเจ้าแห่งชุมพร และหลวงพ่ออ๋องวัดไสบางขุนเทียน หลวงปู่ขันเป็นพระเถราจารย์ที่พระเดชพระคุณ พระพรหมสุธี หรือเจ้าคุณสนอวัดสะเกต เจ้าคณะภาคสิบสองมีความเลื่อมใสศรัทธามาก พร้อมกับกล่าวยกย่องท่านว่า เป็นพระแท้ควรค่าแก่การยกย่องรูปหนึ่ง หลวงปู่ขันท่านเป็นพระอารมณ์ดี ทรงอารมณ์ในฌาน และภาวนารักษาอารมณ์อยู่เสมอเสมอ หลวงปู่ขันธ์ สิริวัณโณ ท่านเกิดในสกุลคงสาคร เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบหก ที่บ้านหมู่หนึ่ง ตำบลคลองประเวศ อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา ครอบครัวประกอบอาชีพทำไร่ทำนา หลังจากจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนในหมู่บ้านแล้ว ออกมาช่วยงานในครอบครัว พออายุ ยี่สิบ ปี เข้าพิธีอุปสมบท เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง เมษายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ที่วัดโพธาราม อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา มีพระครูวิจารณ์ธรรมนุวัฒน์ วัดโพธาราม อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูบู่ วัดประเวศวัฒนาราม อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์แม้น วัดโพธาราม ตำบลบางพระ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นพระอนุสาวนาจารย์ อยู่จำพรรษาและศึกษาพระปริยัติธรรม รับใช้อุปถาก พระอุปัชฌาย์พร้อมทั้งศึกษาวิทยาคม สำเร็จนักธรรมตรีโทเอก สำนักเรียนวัดมงคลโสภิต อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา ต่อมา กราบพระอุปัชฌาย์ ออกท่องธุดงค์แสวงวิเวก ประพฤติธรรมไปในที่ต่างๆ ตัดสินใจออกสะพายย่ามแบกกลด เดินทางออกจากวัด ตามแบบพระธรรมยุต มุ่งศึกษาแนวทางปฏิบัติ ตามแบบอย่างบูรพาจารย์สายพระป่าพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ฝากตัวเรียนด้านวิปัสสนากรรมฐานกับศิษย์สายพระอาจารย์มั่นรูปสำคัญหลายรูป เช่น หลวงปู่ขาว อนารโยวัดถ้ำกองเพล หลวงปู่เทศเทศลังสีวัดหินหมากเป้ง หลวงปู่ดุลอตุโร วัดบุรพาราม จังหวัดสุรินทร์ นอกจากนี้ยังธุดงค์ไปศึกษาวิปัสสนากับท่านพุทธทาส ณ สวนโมกพราราม จังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกด้วย ในช่วงถือธุดงควัตรนั้น หลวงปู่ขัน เล่าย้อนอดีตให้ฟังว่า ถือธุดงควัตรนั้นเป็นไปอย่างอุกฤษ ได้บุกป่าฝ่าดง ไปมาเกือบทั่วประเทศ มีครั้งหนึ่งเข้าไปเจริญภาวนาในถ้ำ พอออกจากถ้ำจะไปบิณฑบาต พบเสือแม่ลูกอ่อนที่ปากถ้ำ ต่างจ้องตากันอยู่ จิตตอนนั้นไม่คิดกลัว มีแต่กำหนดรู้เท่านั้น ไม่นานเสือแม่ลูกอ่อนก็กระโดดหายไปในป่าลึก นอกจากนี้มีสติปัญญาดีเลิศ มีความจำแม่นยำมาก สามารถท่องสวดปาติโมกข์โดยลำพังรูปเดียวตั้งแต่ต้นจนจบ ครั้งหนึ่ง อยู่อบรมพระกรรมฐานกับศิษย์สายหลวงปู่มั่น ครั้นพอถึงวาระสวดปาติโมกข์ ปรากฏว่า พระภิกษุในอุโบสถนั้น ไม่มีรูปใดสวดได้ ท่านต้องขึ้นสวดปาติโมกข์ ในท่ามกลางพระสงฆ์ศิษย์สายพระอาจารย์มั่น โดยมีหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพจังหวัดนครพนมฝ่ายธรรมยุต ซึ่งเป็นศิษย์อาวุโสของหลวงปู่มั่นเป็นประธานสงฆ์ ต่อมาเดินทางกลับวัด คอยช่วยเหลืองานศาสนากิจภายในวัด พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เป็นครูสอนพระปริยัติธรรมวัดมงคลโสภิต ด้วยความเป็นพระปฏิบัติดีเคร่งครัดพระธรรมวินัย ท่านได้รับความไว้วางใจจากคณะสงฆ์ แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดมงคลโสภิต ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ในด้านวัตถุมงคลที่ผ่านมา หลวงปู่ขันไม่เคยสร้างวัตถุมงคลใดๆเลย ในวาระทำบุญฉลองครบ แปดสิบเก้า ปีเต็ม คณะศิษยานุศิษย์ จึงพร้อมใจกันขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลเป็นที่ระลึก ในโอกาสมงคลการครั้งนี้อันประกอบด้วย หนึ่ง เหรียญรุ่นแรกสร้างด้วยเนื้อโลหะต่างๆ เนื้อเงินหน้าทองคำ เนื้อเงินลงยาราชาวดี เนื้อเงิน เนื้ออัลปาก้า เนื้อทองทิพย์ และเนื้อทองแดง สอง ตะกรุดมหาจักรพรรดิ สาม พระกสิณ แก้วจุลเจียแกะ และสี่ ตะกรุดจินดามณีเป็นต้น ลำดับงานปกครองคณะสงฆ์ ของหลวงปู่ขันธ์ สิริวัณโณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นเจ้าคณะตำบลเทพราช พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นพระอุปัชฌาย์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเทพราช ลำดับสมณศักดิ์ พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยยี่สิบ เป็นพระครูสัญญบัตรเจ้าอาวาสวัดราชชั้นตรี ในราชทินนามที่พระครูโสภิตมงคลการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นพระครูสัญญบัตรเจ้าอาวาสวัดราชชั้นโทในราชทินนามเดิม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นพระครูสัญญบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นโทในราชทินนามเดิม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นพระครูสัญญบัตรที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลชั้นเอก ฝ่ายวิปัสสนาธุระในราชทินนามเดิม เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม ในหลวงโปรดเกล้า ทรงพระกรุณาให้พันตำรวจเอก ธรรมนิธิ วานิชถนอม รองเลขาธิการพระราชวัง เชิญรถไฟฟ้าพระราชทานไปถวายแด่ พระครูโสภิตมงคลการ เจ้าอาวาสวัดมงคลโสภิต ตำบลเทพราช อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา เพื่อใช้ในการปฏิบัติศาสนกิจ บำรุงพระพุทธศาสนา ปัจจุบันหลวงปู่ขันธ์ สิริวัณโณ หรือพระครูโสภิตมงคลการ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดมงคลโสภิต อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา และที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลชั้นเอก ฝ่ายวิปัสสนาธุระ สืบสายธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโต สิริอายุวัฒนมงคล เก้าสิบแปด ปี พรรษา เจ็ดสิบแปด ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่